สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้เอาเรื่องของแมวแมวมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าแมวแทบจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีเกือบทุกบ้าน เรามาดูประวัติความเป็นมาของแมว ซึ่งบอกว่ามีมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ปีเลยค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปีก่อน บรรพบุรุษของแมวได้ถือกำเนิดขึ้นในโลก เริ่มจากการดำรงชีพในป่า นักชีววิทยา นักโบราณคดี กับทั้งผู้เชี่ยวชาญได้ศึกษาจนพบว่า แมวกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ปีแล้ว ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน มนุษย์ได้สถาปนาให้แมวเป็นทั้งเทพเจ้าผู้เมตตา และเป็นปีศาจร้าย อย่างชาวอียิปต์ที่นับถือเทพีบาสเตส เทพแห่งความรักและความอุดมสมบูรณ์ ที่ปรากฏกายอยู่ในร่างแมวทั้งตัวหรือในร่างเทพสตรีที่มีศีรษะเป็นแมว เนื่องจากแมวมีคุณในการคุ้มครองป้องกันผลผลิตทางการเกษตร โดยการช่วยจับหนู การกระทำนี้ยังช่วยลดพาหะของกาฬโรคอันเป็นโรคระบาดร้ายแรงในสมัยโบราณ กฎหมายอียิปต์โบราณจึงบัญญัติไว้ว่า ผู้ใดฆ่าหรือทำร้ายแมวจะถูกประหารชีวิต ด้วยเหตุนี้อริราชศัตรูแห่งอาณาจักรอียิปต์จึงผุดไอเดียอุ้มแมวไปรบซึ่งก็เหมือนจะได้ผล เพราะทำให้ทหารอียิปต์ไม่กล้าต่อกรด้วย นอกจากนี้ยังมีธรรมเนียมสำหรับบ้านไหนที่มีแมวตาย สมาชิกทุกคนในบ้านต้องไว้ทุกข์โดยการโกนคิ้ว และนำศพแมวไปทำมัมมี่ ฝั่งเอเชียของเราก็ไม่น้อยหน้ากับคุณผู้ฟัง ในตำนานอินดูกล่าวถึงพระสัตถีเทวีแห่งความตายของทารก พระองค์มีบริวารเป็นแมว ตำนานเล่าว่าหญิงสาวคนหนึ่งมีนิสัยเสียชอบลักขโมยข้าวปลาอาหาร เมื่อของกินหายไปก็โทษให้เป็นความผิดของแมวดำเสมอๆ กระทั่งนางมีครรภ์จนถึงคราวคลอดลูกก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น คือลูกทุกคนของนางจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย จนชาวบ้านเริ่มลือกันว่า เธอเป็นแม่มดหมอผี ด้วยความตื่นตระหนกตกใจ หญิงสาวจึงหนีไปร้องไห้ในป่ามะม่วง ณ ที่นั่นพระสัตถีปรากฏกายต่อหน้าเธอและกล่าวว่านี่คือโทษทัณฑ์ของการลักขโมย แล้วโยนความผิดไปให้แมวซึ่งเป็นบริวารของท่าน หญิงสาวสำนึกผิดและสัญญาว่าจะบูชาพระสัตถีและบูชาแมว นางจึงได้รับลูกๆคืนในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำผิดอย่าโทษแมว นักวิทยาศาสตร์แห่งสถาบันสมิธโซเนียน วิจัยจนได้ข้อสรุปว่า แมวเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ของสัตว์และสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ตลอดช่วงห้าศตวรรษที่ผ่านมา เจ้าแมวทำให้สัตว์ชนิดต่างๆ ทั้งสัตว์ปีก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก สัตว์ฟันแทะ สัตว์เลื้อยคลาน หรือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้แล้วถึง สี่ร้อยสามสิบ ชนิด ในอดีตคริสตจักรยังให้ความหมายแมวว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความเกียจคร้านและตัณหาราคะ ในยุคกลางของยุโรป แมวถูกยัดข้อหาว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของแม่มด ธรรมชาติที่คล่องแคล่วว่องไวในยามราตรี ถูกผูกโยงเข้ากับความเป็นปีศาจร้าย แมวจำนวนมากถูกเผาทั้งเป็นในช่วงเวลานี้ ในฝรั่งเศสถึงกับเผาแมวเป็นการละเล่นกันเลยด้วยซ้ำ ซึ่งนักวิชาการได้ขยายความว่าสาเหตุที่แมวถูกตีตราเกิดขึ้น เพียงเพราะความเป็นอิสระตามธรรมชาติของมัน ทำให้มนุษย์หวาดระแวง ศาสนิกชนยุคกลางเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างสัตว์ทั้งหลายเพื่อให้รับใช้มนุษย์ และมนุษย์เป็นผู้ปกป้องคุ้มครองสัตว์เหล่านั้น ในกรณีของแมวแม้จะนำมาเลี้ยงไว้ในบ้าน แต่แมวกลับไม่ได้เชื่องและภักดีกับมนุษย์อย่างสมบูรณ์อย่างเช่นหมา มันยังคงรักษาโลกส่วนตัวและพฤติการอันเร้นลับ ความกระด้างกระเดื่องของแมว ทำให้มนุษย์รู้สึกสูญเสียความเป็นเจ้านาย เนื่องด้วยไม่สามารถปกครองมันได้อย่างสยบราบคาบ ชักแมริดา ปรัชญาเมธีคนสำคัญของโลกร่วมสมัย ได้บรรยายถึงภาวะการมองของสายตาแมวไว้ว่า เป็นการจ้องมองที่ว่างเปล่า ลึกไม่มีที่สิ้นสุด อาจเป็นสายตาที่อ่อนไหวและเย็นชา ทั้งดีและเลว ขบไม่แตก อ่านไม่ออก จำแนกไม่ได้ ลึกล้นและเร้นลับ สายตาดังกล่าวทั้งสร้างความฉงนฉงายและยั่วล้อให้มนุษย์ตีความ นักปรัชญาผู้นี้เห็นว่าการจ้องมองดังกล่าวทำให้เขาตระหนักถึงขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์ มีคนจำนวนหนึ่งเชื่อว่า ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกอย่างจูเลียสซีซ่าร์ จักรพรรดิเจงกิสข่าน จักรพรรดินโปเลียน แม้กระทั่งอดอล์ฟฮิตเลอร์ ก็ล้วนแล้วแต่มีพฤติกรรมที่ทำให้เชื่อว่าพวกเขาเหล่านั้นกลัวหรือรังเกียจแมว แม้ว่าประเทศไทยเรายังไม่แน่ชัดว่าคนไทยเลี้ยงแมวมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็ปรากฏหลักฐานเก่าแก่เป็นสมุดไทยตำราสัตว์ ที่นอกจากจะมีตำราช้าง ตำราม้า ยังปรากฏตำราแมวด้วย โดยรวบรวมภาพวาดและก็โครงกลบรรยายลักษณะของแมวมงคลและแมวอัปมงคลไว้รวมทั้งหมด ยี่สิบสาม ชนิด ในสมัยกรุงศรีอยุธยา สิ่งก่อสร้างสำคัญของพระนครอย่างหอกรอง ก็มีบันทึกว่าทหารยามผู้เฝ้ารักษาหอเลี้ยงแมวไว้เพื่อป้องกันไม่ให้หนูมาทำลายกรอง นอกจากแมวจะมีบทบาทสำคัญในประเพณีราษฎร์อย่างการแห่นางแมวขอฝนแล้ว เจ้าเหมียวยังมีบทบาทในประเพณีหลวงด้วย เมื่อพระมหากษัตริย์รัชกาลใหม่เสด็จขึ้นครองราชย์จะทรงตั้งการพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียร ซึ่งเป็นหนึ่งในพิธีเกี่ยวเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก การพระราชพิธีดังกล่าวก็คือการสมโภชปราสาทราชมณเฑียร สถานที่ประทับดั้งเดิมของพระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรี หากเทียบกับประเพณีชาวบ้านก็เปรียบได้กับการขึ้นบ้านใหม่ ในพิธีนี้บัญญัติให้มีพระราชวงศ์หรือเชื้อพระวงศ์สตรีจำนวนหนึ่ง เป็นผู้อัญเชิญเครื่องราชูปโภคและสิ่งอันเป็นมงคล วิลาหรือแมวก็เป็นหนึ่งในสิ่งมงคลที่จะอัญเชิญในพิธีนี้ด้วย ในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่หนึ่ง บรรยายถึงพิธีนี้ไว้ว่า ครั้งได้ฤกษ์เจ้าพนักงานจึงประโคมดุริยางค์ดนตรี แตรสังพิณพาทย์มโหรี สนั่นประนังเสียงสัพทนฤนาถ เสด็จพระราชดำเนินขึ้นสู่พระมหามณเฑียร ทรงโปรยดอกพิกุลทอง พิกุลเงิน มีนางชำระพระบาทสองนาง เชิญเครื่องราชูปโภค และนางเชื้อพระวงศ์หก อุ้มวิลาหนึ่ง อุ้มศิลาบทหนึ่ง อุ้มฟักเขียวหนึ่ง ถือขันข้าวเปลือกหนึ่ง ถือขันถั่วทองหนึ่ง ถือขันงาหนึ่ง พระยาอนุมานราชธน หรือยงเสถียรโกเศศ ได้อธิบายไว้ว่า แมวที่เข้าพระราชพิธีต้องเป็นแมวคราว ก็คือแมวแก่ตัวใหญ่หนวดยาว อยู่ติดถิ่น ในหนังสือพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ที่จัดพิมพ์โดยกรมศิลปากร ได้กล่าวไว้ว่าแมวเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภและความร่มเย็น อีกทั้งยังมีความเชื่อว่าแมวสามารถขับไล่ภูตผีปีศาจและสิ่งชั่วร้าย เพราะแมวมองเห็นสิ่งต่างๆได้ในเวลากลางคืน และความเชื่อที่ว่าแมวมีเก้าชีวิตก็เป็นตัวแทนของความยั่งยืนสถาพรและความเป็นอมตะ ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของรัชกาลที่เก้า พระราชวงศ์และเชื้อพระวงศ์ชั้นหม่อมเจ้าและหม่อมราชวงศ์ในราชสกุลต่างๆ ได้รับหน้าที่อัญเชิญเครื่องราชูปโภคและของมงคล หม่อมราชวงศ์กิติวัฒนาจากราชสกุลชัยยัน ผู้มีอายุเพียง สิบหก ในขณะนั้น รับหน้าที่อุ้มวิลาเข้ากระบวน คุณหญิงกิติวัฒนาเล่าถึงความทรงจำครั้งนั้นไว้ในหนังสือ โดยเขียนถึงสมเด็จไว้ว่า เรื่องที่เป็นปัญหาอยู่คือว่าจะมีการอุ้มวิลาหรือแมวเข้ากระบวนด้วย การอุ้มวิลานี้ไม่มีผู้ใดขันอาสา เพราะทราบอยู่แก่ใจว่าจะต้องยุ่งยากนานาประการ ซ้ำหลายคนได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่มาก่อนว่าให้หลีกเลี่ยงการอุ้มวิลาถ้าเป็นไปได้ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีซึ่งเป็นพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด จะทรงคิดอย่างใดก็มิอาจทราบได้ แต่ทรงหันพระพักตร์มาตรัสถามดิฉันว่า อุ้มแมวได้ไหม ดิฉันค่อนข้างตกใจ เพราะไม่คาดว่าจะทรงเจาะจงมาที่ตัวเอง หากโดยธรรมชาติแล้วดิฉันเป็นคนรักสัตว์แทบทุกประเภท จึงกราบบังคมทูลตอบรับโดยไม่รีรอ หม่อมราชวงศ์กิติวัฒนาเล่าถึงแมวที่ได้รับเลือกให้เข้าร่วมพระราชพิธีไว้ในนิตยสารพลอยแกมเพชรฉบับ หนึ่งร้อยห้า ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ไว้ว่า ตอนแรกในวังขอให้แมวตัวสีสวาดตัวใหญ่อ้วนมากเลยค่ะ อุ้มไม่ไหว ก็ไปหาตัวใหม่มาสีเดียวกัน ในวังเขาก็ทราบว่าเราเปลี่ยนตัวแมว เพราะเจ้าตัวนั้นมันไม่ไหวเลยล่ะค่ะ ทั้งตัวใหญ่แล้วก็ดุ โดนกัดด้วย เป็นแมวแก่ ตัวมันก็ดูน่าเกลียด เรื่องน่าเกลียดนี่ไม่ว่า แต่จับมันไม่ได้ จับก็จะกัด มันไม่ทำอะไรเลย มันนั่งเฉยๆ แต่ว่ามีลักษณะดี ปากก็ขาว เท้าด่างและหางดอก ส่วนตัวที่เอามาแทนเป็นตัวเมียค่ะ สีเดียวกัน แต่ว่าหางก็ไม่ดอก ปากก็ไม่ขาวหรอกนะคะ แต่ว่านิสัยดี ตัวนี้อุ้มได้ สนิทสนมคุ้นเคยกัน นอนด้วยกัน ในหนังสือก็ได้บรรยายไว้ว่า ก่อนที่ทั้งสองพระองค์จะเสด็จลงจำได้ว่าไปคอยกันนานเหมือนกัน แมวเขาก็วุ่นวาย ทีนี้แมวตัวนี้ชอบกินเนื้อย่าง ไม่กินปลาทู ก็เอาเนื้อย่างห่อกระดาษไปคอยป้อนเขา เกาคอกันไปเพราะคุ้นเคยกัน ก่อนพาแมวมาก็ต้องอาบน้ำให้เนื้อตัวสะอาด เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องประดับ ใส่เครื่องเพชรเพียบเลย สวยงามมาก เป็นเครื่องประดับของแมวโดยเฉพาะ เพราะพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรทำมาหลายรัชกาลแล้ว มีสังวาลอันใหญ่ ฝังเพชรซีก แมวใส่แล้วรำคาญมาก มีสร้อยให้ด้วย มีกำไลใส่ข้อเท้าทั้งสี่ขา ข้างละสี่ห้าอันใส่ซ้อนๆกัน พอในหลวงและสมเด็จเสด็จเวลาประมาณหนึ่งทุ่มได้ รู้สึกว่ามีอะไรไม่ทราบทำให้แมวสงบ คงจะเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีก็ได้ คือทั้งคนทั้งแมวตื่นเต้นตกใจกันหมด แต่แมวกลับเงียบ ซึ่งตามธรรมดาเขาจะไม่อยู่นิ่งเลย นอกจากแมวที่ได้เข้าพิธีสำคัญแล้วยังมีอีกหนึ่งชีวิตที่ได้เข้าร่วมขบวนในฐานะสัตว์มงคลเช่นกัน ในคราวพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ได้ปรากฏตำแหน่งนางอัญเชิญไก่ขาวในขบวนด้วย อาจเป็นเพราะไก่เป็นสัตว์ที่สวยงามน่ารัก และมีคุณช่วยขันบอกเวลา และออกไข่เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ตามความเชื่อของชาวจีน ไก่ขาวยังสามารถขับไล่สิ่งชั่วร้ายได้ หม่อมราชวงศ์บุษบา พระขนิษฐาในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า รับหน้าที่ผู้อุ้มไก่ขาวและอัญเชิญธารพระกรหรือไม้เท้า ในพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หม่อมราชวงศ์กิติวัฒนาผู้อุ้มแมวเล่าถึงหน้าที่ของหม่อมราชวงศ์บุษบาไว้ว่า ท่านผู้หญิงบุษบาอุ้มไก่ ตอนนั้นเห็นบ่นว่าไก่อึใส่ เป็นไก่ขาวตัวเบ้อเร่อเลย มีอยู่สองคนที่รู้สึกว่าจำลำบากกว่าเพื่อนเลย แต่ท่านผู้หญิงจะลำบากมากกว่า เพราะต้องถือไม้เท้าอีกอัน มือหนึ่งถือไม้เท้า มือหนึ่งอุ้มไก่ จะว่าไปแล้วแมวกับสิงโตเป็นญาติร่วมวงกัน ญาติผู้ใหญ่ของแมวอย่างสิงโตมีบทบาทสำคัญ เชิญสัญลักษณ์ในราชพิธีบรมราชาภิเษกเช่นกัน กล่าวคือในพระราชพิธีนี้พระมหากษัตริย์จะทรงรับพระมหาพิชัยมงกุฎและเครื่องราชกุฏภัณฑ์อันเป็นเครื่องแสดงความเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ราชพระอาสน์เก่าแก่มีชื่อว่าพระที่นั่งภัทรบิฐ พระราชอาสน์ดังกล่าวตามธรรมเนียมจะต้องลาดปูด้วยหนังราชสีห์ แต่ต้องบอกก่อนว่าความคิดดั้งเดิมแล้วราชสีห์เป็นสัตว์ในจินตนาการ คนโบราณน่าจะจินตนาการต่อยอดมาจากสิงโต ราชสีห์อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์และเป็นเจ้าแห่งสัตว์ทั้งปวง ในพระราชพิธีจึงจำลองหนังราชสีห์ด้วยการใช้แผ่นทองคำเขียนรูปราชสีห์ปูลาดพระที่นั่งภัทรบิฐแทน อย่างไรก็ตามในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งรัชกาลที่หก ได้มีการลาดหนังสิงโตทั้งตัวในฐานะราชสีห์ไว้บนพระที่นั่งพุทธาลทองคำ สำหรับเป็นที่ประทับเสด็จออกรับถวายชัยมงคล ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย เมื่อคราวพระมหากษัตริย์เสด็จออกยังมุขหรือบัญชร ที่แห่งนั้นจะเรียกว่าสีหบัญชร อันมีความหมายว่าหน้าต่างที่มีสันฐานประดุจกรงเล็บแห่งสิงห์ มีศัพท์โบราณเรียกพระราชดำรัสของพระองค์ว่าสีหนาทหรือสิงหนาท มีความหมายตามรูปศัพท์ว่าดำรัสอันเป็นที่น่าเกรงขามของคนทั้งปวง เหมือนเสียงของราชสีห์เป็นที่น่าเกรงขามของสัตว์ทั้งปวง เนื่องจากสิงโตแสดงพระบรมราชานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ ในพระบรมสาธิสลักษณ์ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงจ้างเอ็ดวาลีเยนหลีศิลปินชาวอิตาลีวาดขึ้น จะเห็นได้ว่าพรมเสือดาวในภาพถ่ายต้นแบบได้ปรับเปลี่ยนเป็นพรมหนังสิงโตในภาพเขียนจริง มิได้มีการบันทึกว่าเป็นด้วยพระราชดำริหรือเกิดจากความคิดของศิลปินเอง ซึ่งหนังสิงโตก็ดูน่าเกรงขาม คู่ควรกับบรรยากาศขึงขังของภาพ ย้อนกลับไปยังสมัยพระเจ้าเอกทัตพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งกรุงศรีอยุธยา พระราชพงศาวดารฉบับสมเด็จพระพนรัตน์บันทึกเหตุการณ์นายกำปั่น ชื่ออลังกปูนี นำสิงโตกับนกกระจอกเทศอย่างละตัว เข้ามาถวายพระเจ้าเอกทัต นั่นเป็นครั้งแรกที่คนไทยได้เห็นสิงโตตัวเป็นๆ ในสมัยรัชกาลที่ห้ามีการวาดภาพเหตุการณ์นี้และแต่งโครงประกอบไว้ร่องรอยของสิงโตดังกล่าวอาจตกทอดมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ เรื่องมีอยู่ว่าในสมัยรัชกาลที่สอง เฒ่าสาหญิงชราผู้หนึ่งให้การว่าตัวเองครอบครองหนังประหลาดอยู่ผืนหนึ่ง โดยตนได้รับมาจากนายอูผู้เป็นสามี นายอูรับราชการใกล้ชิดในราชสำนักพระเจ้าเอกทัตเมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยา ก่อนที่พระเจ้าเอกทัตจะเสด็จหนีออกจากพระราชวัง พระองค์ส่งหนังผืนนี้ให้นายอูและกล่าวว่าเป็นหนังราชสีห์ให้เก็บไว้ให้ดีอย่าให้พม่าเอาไปได้ เท่าสาถวายหนังปริศนาผืนนั้นแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในที่สุด สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงวินิจฉัยว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาด แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นหนังของสิงโตสมัยอยุธยาจริง การน้อมเกล้าถวายสิงโตเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในสมัยรัชกาลที่สี่ เมื่อราชทูตฝรั่งเศสแห่งจักรพรรดินโปเลียนที่สาม ส่งสิงโตสตาฟและหนังสิงโตอีกหนึ่งผืน เข้ามาถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้า ปรากฏหลักฐานอยู่ในภาพวาดสีน้ำเงินประดับอยู่ณท้องพระโรงกลางพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะคุณผู้ฟัง นั่นคือเรื่องของแมวแมวมาจนถึงเรื่องของสิงโต รวมทั้งบทบาทและความสำคัญต่างๆที่ปรากฏอยู่ในพระราชพิธีสำคัญสำคัญค่ะคุณผู้ฟัง ขอบคุณเรื่องราวดีๆจาก The Cloud ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ